สวัสดีครับ อยู่กับช่องปลูกผักกับนายจ๊ะนะครับ วันนี้จะพามาดูผักสลัดครับ หลังจากกลับจากเที่ยวสงกรานต์ครับ ไปต่างจังหวัดมา สามสี่ วัน ตอนนี้เวลาเที่ยงครับ แดดจะแรง ผักเขาจะเหี่ยวครับ ปลูกตอนแรกคิดว่าจะตาย แต่ปัญหาที่เจอตอนนี้คือ ผักไม่เป็นกอ มันยืดไม่รู้ติดปัญหาอะไร นี่ครับ ปกติมันจะต้องเป็นกอเป็นพุ่มมันไม่เป็นกอ พี่ๆท่านไหนที่มีความรู้เกี่ยวกับผักสลัด บอกผมในคอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้กินโอ๊กรอบที่แล้วก็เป็นพุ่ม แต่รอบนี้ไม่เป็นกอโอเคครับ สวัสดีครับ